เป็นไงเมื่อวานกับวันนี้รู้สึกไงบ้างได้ทำ
ครับมีความสุขครับ
นะ ได้ทำเอง
เปลี่ยนมุมก่อน
คือบล็อกนี้ทั้งหมดนั้นมันไม่ได้บล็อกใครกลุ่มไหนหรอกแต่ว่ามันก็เหมือนเราก็ช่วยกันทำกันทั้งหมดนั่นแหละ เราชอบบล็อกไหนที่สุด
บอกเลย
ทุกบล็อกเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ตัวแทนนี่มาวาดบล็อกหนึ่ง มาวาดตามนั้นเลยที่เราวาดไปของวันนี้ ว่ามีภูเขามีก้อนเมฆมีอะไรบ้างสอนวาด
เอาแสงชัดๆเลย
เราได้เรียนรู้ตั้งแต่ เราร่างโครงมาเลยเวลาเราส่งออกไปแล้วนี่เราจะไปรับงานนี่ เวลาเรารับงานเราก็ต้องเริ่มแต่ร่างโครง มีคอนเซ็ปต์เพื่อที่จะบอกให้ลูกค้าเข้าใจว่างานเราที่ต้องการนี้จะเป็นอย่างนี้นะที่ลูกค้าต้องการจะเป็นอย่างนี้นะ มันเกิดจากการร่างโครงทั้งหมด แล้วการลงสีก็คือศิลปะของแต่ละคนการลงสีทุกคนลงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นี่ดูได้ไง ไม่เหมือนกันเลยมันอยู่ที่ทักษะของทุกคนการลงแปรงพู่กันก็ไม่เหมือนกันมันคือเสน่ห์ของแต่ละคน คือเสน่ห์ส่วนตัวการทำงานศิลปะนี่ ทีนี้ก็เดี๋ยวฝึกวาดเองไม่ต้องกลัว ลองวาดไปเลย ผิดถูกไม่เป็นไรสนุกสนุก มานี่เดี๋ยวเรามาช่วยกันวาดตรงนี้นี่ มามุงเลยนี่มา เดี๋ยวพี่จะ สมมติอันนี้นี่คือกำแพงเราแล้วนี่ เดี๋ยวให้เรานี่ช่วยกันระดมความคิด ช่วยกันว่าเฮ้ยเราจะวาดบล็อกไหนดีแล้วก็วาดตามบล็อกนั้นเลย นึกออกไหม เราเห็นสี่เหลี่ยมหนึ่งนี่เราอยากวาดบล็อกไหนเราก็วาดเลย
Dulu ya. ทำตาม
ฮะ
ทำตามล็อก
แค่ร่างโครงเฉยๆไม่ต้องระบายสี
Sama aja.
อ่ะ มามุงกัน
Nah, ขยับขยับ ล้อมล้อมมาเลย
อันไหนสวยอันไหนสวยให้เลือกให้โหวตก่อน
อ๋อนี่
เอาไหน
Tu
พระอาทิตย์เหร อ่ะ
awak ebeng ada bunga gua. Ini enggak kuat.
ชอบไหนบล็อกที่เท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวให้เพื่อนคนไหนอยากวาด ไหนบ้างลองดูนี่ให้เพื่อนนี้ก็ได้ลองเปิดดูก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ
Tengah.
เอาเลยไม่เป็นไร
Buat apa? Buat apa yang dia?
ไม่มี ผิด
Tak ada.
นี่ในการวาดรูปเดี๋ยวจะบอกสมมติบล็อกนั้นใช่ไหม สิ่งที่อยู่ด้านหลังที่สุดมันจะเป็นระยะ ไล่มาถึงหน้าสุด ที่เราเห็นนี่คือภูเขาอยู่หลังสุดเลย นึกออกไหมเพราะว่าดอกไม้กับกระบองเพชรทับมันอยู่ เพราะฉะนั้นภูเขาก็อยู่หลังสุดเราก็วาดภูเขาก่อนเลยจะได้มีทักษะวาด
Lau dah. Oh,
ไหนภูเขาร่างไงแบบไหน
itu.
วาดไป เลย
Buat kata dah.
ถูกต้องไม่ต้องร่างเข้ม ไหนลองดูดิเป็นยังไง
Dak wak kata bunga tu.
เขาให้เขียนภูเขาก่อนไอ้พื้นหลังมันอ่ะ
ระยะหลังสุดคือภูเขา ภูเขานี้ไม่จำเป็นต้อง โหนกเดียว เรามาโหนกเราพาขึ้นอีกก็ได้ คือไม่จำเป็นต้องเท่ากันไม่ ลูกนี้อาจจะเล็กกว่าก็ได้หรือใหญ่กว่าก็ได้แล้วแต่เรา มันไม่ได้เป็นหยักหยักหยักอย่างนี้ในความเป็นจริง มันแบบไหนก็ได้แค่ให้จบ ล่างไปเลยมันเป็นอิสระไม่ต้องไป จับ นี่สักก้อนนึง ลองวาดเป็นโอเค ก็ดูว่าเอ้ยกระบองเพชร หรือว่าพุ่มไม้มีกี่พุ่ม กระบองเพชรต่อไป ไว้ฝึกทักษะเวลาเราวาดเส้น ตรงนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้แบบขึ้นมา ประมาณนั้นสองต้นนะ นี่อีกมุมนึง